สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอสะเดาชุบแป้งทอด ทานกับน้ำปลาหวานนะคะ หน้าตาดี น่าทานแล้วก็น่าอร่อยด้วยค่ะ สะเดาช่วงนี้เยอะเลยนะคะ หน้าสะเดา เรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนทำยังไง เราจะล้างสะเดาให้สะอาดนะคะ แล้วเราจะเอามาหั่นเฉพาะตรงยอดของสะเดานะคะ หั่นประมาณนี้ค่ะ ผสมแป้ง2ตัวนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมให้พอแป้งละลายนะคะ แป้งละลายเหนียวประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ เราจะคลุกสะเดาลงไปในแป้งนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วเอาลงทอดเลยค่ะทอดไฟแรงๆนะคะ จะได้กรอบแล้วก็ไม่ต้องทอดนาน ทอดจนสะเดาเหลืองกรอบแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ ซอยหอมหัวหอมแดงนะคะ แม่ครัวชอบกระเทียม ซอยกระเทียมลงไปด้วย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เจียวหอมกระเทียมให้หอมเหลืองเลยนะคะมาเตรียมทำน้ำปลาหวานกันนะคะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวนะคะ พริกป่น ตั้งไฟคนทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำปลาหวานเหนียวงวดแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ หน้าตาดีมากเลยค่ะ แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ค่ะเพื่อนๆ แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ผักสะเดาเนี่ยเป็นทั้งผักแล้วก็เป็นยาที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ขมเป็นยา เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็อร่อยด้วย ฝากกดติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ